เยอะหรอกก็นั่นแหละยังนั่นน่ะใช้ได้
หนึ่งสองสามสี่ ใช้ได้เนาะ
เออสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาปลูกผักกัน
นี่ทำอย่างนี้ก็พอ
โน่น เอาปุ๋ยลงไปเนี่ยก่อน
นี่
อืม อันนี้ก็คือผักช่อยนะ
ผักฉอย จริงๆแล้วเราก็เพาะเม็ดอยู่นะแต่ว่าเรารอไม่ไหวเราเป็นคนใจร้อน เห็นหน้าตาอย่างนี้นะคะใจร้อนยิ่งกว่าไฟอีกค่ะ
<laughs>
อืม พอดีแหละที่หนูเพาะไว้อะนะ
เออ
กว่าจะโตขนาดนี้อันนี้ก็คงจะเก็บกินได้แล้วเนาะพอดีอะ
นะใช่ เพราะมันพี่ว่ามันโตเร็วนะผักพวกเนี้ย
เป็นผักที่หนูชอบมากเลยอะ
อืมอร่อย
แต่เมื่อก่อนนี้หนูไม่เคยสัง
เมื่อก่อนพี่ไม่ชอบกิน
ไม่ใช่หนูไม่เคยสังเกตไงว่ามันมีขายแบบต้นเล็กๆอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นแต่มันที่มันอยู่ในถุงเนาะ
โอ้โหดูสิ
นี่
ปลูกแล้วนะ
อันนี้เออ ทั้งหมดสิบสองต้น
ใช่
เพราะว่าแพ็คละหก อันเนี้ยไผ่ก็เก็บไว้เพาะเม็ดได้
ใช่
ไอ้เพราะอะไรที่ว่ามันเป็นเม็ดเวลาเราออกมามันเราจะได้ไม่ต้องละมันจะได้ไม่ตายอะเนาะ
รู้ว่ามันห่างเกินไปปะ
พี่ว่าเออใช่ <laughs> เพราะว่าต้นพ่อนี้มันไม่ได้ใหญ่ไงผักช่อยอะ
ไม่ใช่ ใช่ไหม อ่ะช่างมันเถอะไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันโตค่อยเปลี่ยนในนี่ไง
หนูว่าหนูจะซื้อเมเอ่อเม็ดเอ่ออันนี้นะหัวกระเทียมอ่ะอ่ะหัวหอมแดงเฮ้ยถุงแล้วแพงมากเลยอ่ะ
ห้องห้องห้องที่เนี้ยนะ
เก้ายูโรกว่าเออ
ห้องที่เนี้ยนะ
ประมาณโลนึงไงหัวเล็กๆเล็กๆ
เออแต่ว่ามัน มันมันเป็นหอมแดงกับบ้านเราไหม
ๆหอมหอมที่เขาเอามาเป็นหอมมันนี่เลยเป็นหัวหัวเลยแต่ว่าเราจะกินต้นอ่ะก็ได้ไงแต่ว่า
มันไม่ อ่า เออแต่ว่าถ้าเป็นแบบห้องบ้านเรามันจะอร่อยกว่าเนอะหอมอะเนอะห้องห้องห้องบ้านเรามันอร่อยกว่าห้องฝรั่งไอ้นี่มันจะเป็นเมือกเยอะพี่ไม่เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ใช่ โอเค อ่ะถัดไป
เออนี่
เอาให้ห่างๆใกล้ๆกันก็ได้เนาะ
อืมมันจะได้ประหยัดเนื้อที่
ใช่นี่ที่
แล้วมันจะปลูกอะไรบ้างนะวันนี้พายจะปลูก
หนูจะปลูกสลัดนี่พี่ถ่ายข้างหลัง
นี่เดี๋ยวไปดูเราจะปลูกอะไรกันบ้าง นี่อันนี้ก็คือ ที่ภาษาที่ออสเตรียเขาเรียกเบตาซีเลียนะพายนะ
ใช่คล้ายๆกับผักชี
เออแต่กินมันจะฉุน
ผักชี ผักชีอีกอย่างหนึ่งเนาะ
อืม และอันนี้ก็ต้น ต้นอะไรวะไผ่ภาษาไทย
อ๋อขึ้นช่าย
เออขึ้นช่ายขึ้นช่ายแล้วก็ถั่ว
อันนี้แบบไม่มีหัวนะที่หนูซื้อมา
เอ่อ ถั่วลันเตา นี่เนาะ แล้วก็นี่สลัด อันนี้ก็คือน้องไผ่ปลูก เอาไว้ทำสลัด แฟนน้องไผ่รักสุขภาพ อันนี้ก็
อันนี้มันไม่ค่อยสวยแต่ว่า
ลูกโคล่าไม่สวยเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าถ้าเราปลูกสักพักหนึ่งนะเราตัดออกแล้วมันก็จะขึ้นมา
มันจะงามเออ
สวย
นี่แหละแล้วก็นี่สตรอเบอรี่
อันนี้เขาแถมมานะ
<laughs> เนาะ อันอันนั้นอ่ะอันเล็กเนี่ยเขาแถมมาแต่ในอันกระถางนะน้องไผ่อันเก่าของน้องไผ่มันออกดอกน้องไผ่ก็เลยเอามาไว้นี่ดูสิสตรอเบอรี่สีขาว
แบบว่า อ๋อ
ยังไม่เคยกินยังไม่เคยเห็นน้องไผ่ก็เลยลองมาปลูกเขาแถมมา
เป็นไร
<laughs> ต้นหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีตอนปลูกเสร็จเนาะเดี๋ยวช่วยน้องไผ่ปลูกก่อน นี่ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วเนาะ ก็รดน้ำอยู่ น้องไผ่ก็เพาะพวกกระพงกระเพราไว้เนาะแต่ว่ายังไม่ได้ ยังไม่ขึ้น เพราะน้องเขาเพิ่งจะกลับมา ได้ยังไม่ถึงอาทิตย์ ถั่วลันเตา
มันดูแบบมีชีวิตชีวาขึ้นนะเนี่ยถ้ามีผักอะ
อืม ใช่
เมื่อตะกี้นี่แบบ
มันแห้งแล้งไป
สตรอเบอรี่หนูนะถ้าพี่ถ่ายไว้ก่อนนะ
<laughs> อันนี้พริกลอย เออ
ถ้าเดี๋ยวหนูจะปลูกอีกในกระถางถ่ายไว้ก่อนนะถ้าเก็บได้อะ
เออ นี่ เดี๋ยวไว้ค่อยมาดูอีกทีตอนเราเก็บ
ทีหลัง
แล้วก็ไอ้ต้นนี้ว่ามันจะเป็นสีขาวแบบในรูปนี้ไหม
สองอาทิตย์ก็รู้ผลแล้วว่ามันใหญ่ขนาดไหนหนูหมายถึงผัก
เหรอ อ๋อผัก <laughs> นึกว่าสตรอเบอรี่
สองอาทิตย์ก็แบบมันเริ่มงามไง
เออ
ก็จะเห็นแบบ เดี๋ยว
เนี่ยเอาคลิปปลูกผักมา เหลืออันนี้ที่ต้องไปลง ไอ้ Vogelsalat Vogelsalat Vogel ก็คือนก <laughs> ผักนกเหรอ เหลืออันนั้นเดี๋ยวเอาไปปลูกข้างนอก ในนี้อุ่นข้างนอกอากาศเย็น
นี่อันนี้มันเริ่มมันเริ่มโผล่มาแล้ว
อันนี้ก็ผักช่อยใช่ไหม
หนูว่าน่าจะเป็นป่าชอยแน่เลยอะ
ผักช่อยแล้ว
เพราะว่าคะน้าหนูยังไม่ได้ลง
กับอะไร ผักช่อยกับอะไรที่ไผ่ปลูกกวางตุ้งได้ลงไหมเอ้ยกวางตุ้งไอ้นี่นะไม่เป็นคะน้าดิ
หรือว่าคะน้าวะ
<laughs>
ไม่แน่ใจแล้วล่ะ
อันนี้ก็ผักชี บ้านเรา
เดี๋ยว ผักชีก็ต้องลดเหมือนกัน
แต่ยังไม่ขึ้น เออ น้องไผ่ปลูกไว้
ผักชีหนูเพิ่งปลูกเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเอง
เออ แต่ก็ดี เดี๋ยวมันก็นี่ ผักชีอะมันขึ้นเร็ว ถ้าอากาศดีๆ อุ่นๆในบ้านผักนะที่ว่ามันเดี๋ยวมันก็ขึ้น
เนี่ยหนูไปปลูกอุ้ยถ้าขึ้นนะพี่เออ
กินไม่ทัน
กินไม่ทัน
ผักบุ้งไผ่ไม่ได้เอามาเพาะใช่ไหม
ยังยังมันยังอันนี้อยู่ผักบุ้งต้องยูนี่ยูหลีนู่น
เออ เออ
มาร้อนร้อน
เดี๋ยวค่อยนี่ แค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ